ใครจะเป็นนายกดีครับอ่ะอันนี้มาชวนคิดเล่นๆฮะ ฝ่ายค้านเขาไล่ลุงตู่ออกครับ นะ ฝ่ายค้านเขารวมพลังผนึกกำลังบอกลุงตู่นี่บริหารล้มเหลวต้องไล่ออก นะ ฉะนั้นเรามาคิดต่อกันดีกว่าครับสมมุติว่าถ้าลุงตู่ลาออกจริงๆนะนี่ยังไม่ยุบสภานะเอาลาออกก่อนก็แล้วกัน นะ จะเอาใครมาเป็นนายกดี นะ ฝ่ายค้านมีใครเสนอไหมครับ ฝ่ายค้านก็มีตัวเต็งๆอย่างธนาธร <laughs> พิธา นะมีตัวจี๊ดๆใครบ้างอะ เจ๊หน่อยนะ อ่ามีเสรีพิสุทธิ์อ่าตัวเต็ง นะครับห้าคนนี้ธนาธรพิธาเสรีเจ๊หน่อยสี่คนเนี่ย นะสมมุติถ้าฝ่ายค้านจะเอาใครเป็นนายกครับ ช่วยเสนอชื่อมาสักคนดิฮะ นะ เออ แล้วจะเอาใครเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีการศึกษาเป็นรัฐมนตรีคลังอะไรลองเสนอชื่อมาดิ นี่เขามีคนทำภาพออกมาครับ <laughs> รัฐบาลทิพย์ นะรัฐบาลฝ่ายค้านทิพย์ เขาวางตำแหน่งให้หมดเลยใครเป็นใครเนี่ยลองดูดิฮะแต่ละคนเหมาะสมมาก <laughs> นะ โอ้โหไม่อยากนึกครับสภาพถ้าคนพวกนี้ได้มาเป็นใหญ่เป็นโตในบ้านในเมือง จะเกิดอะไรขึ้น นะ ไม่อยากนึกสภาพ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะฮะไม่มีใครนอกจากลุงตู่แล้วล่ะครับวินาทีเนี่ย ไม่มีใครแล้ว นะ อีกสองปีนะค่อยรอดู รอเลือกตั้งใหม่ ใครจะมาแทนลุงตู่ นะครับอีกสองปีเลือกตั้งใหม่แป๊บเดียว นะ วินาทีนี้ลุงตู่เท่านั้นแหละครับที่เอาอยู่ ลุงตู่เท่านั้นแหละที่เรียกว่าคุมเกมอยู่คุมประเทศนี้อยู่ รับมือได้ได้ได้อย่างดีเยี่ยมนะ นะลุงตู่นี่เขาเรียกว่าโอ้โหผู้เสียสละอย่างมากนะครับรับศึกรอบด้านเลย นะศึกภายในนี่ก็ยิ่ง ยิ่งน่าเป็นห่วงศึกภายนอกก็ยิ่งน่าเป็นห่วง นะครับศึกภายในก็มีแย่งชิงตีกันรัฐมนตรีขี้นินทาต่างๆนะฮะ ศึกภายนอกก็ฝ่ายแค้นถล่มอย่างนั้นอย่างนี้เฟกนิวสามกีบม็อบรายวัน ลุงตู่ก็ยังสบายๆ นะโอ้ถ้าเป็นคนอื่นนี่ไม่น่ารอดแล้วนะป่านนี้ นะเออ นะครับ โกงก็ไม่ได้โกงอะไรสักบาทเดียวนะคอร์รัปชันก็ไม่ได้มีอะไรสักบาทเดียว ทุจริตอะไรก็ไม่ได้มีเลย นะฮะ เออ ฉะนั้นนะครับลุงตู่อยู่ยาวฮะอยู่ยาวไปเลย นะครับไม่แน่สมัยหน้าลุงตู่อาจจะอยู่ต่ออีกก็ได้นะ ถ้าไม่มีตัว ตัวใครตัวตัวเด่นๆมาแทน นะครับ เออ หรือว่าอาจจะเป็น ใครอ่ะ นึกก่อนนี่เออเป็นใครดีนะ ที่สามารถ ต่อจากลุงตู่ได้เนี่ยนะฮะ ที่สามารถกุมอยู่หมัดเนี่ยเอ๊ะมันจะมีใครว่า นะแอดมินนึกไม่ออกจริงๆว่ะ นะ ใครอ่ะช่วยนึกหน่อยได้ไหมฮะใครที่จะสามารถมาแทนลุงตู่ได้ใครอ่ะ บิ๊กแดงไหม นะ หรือว่าบิ๊กป้อม เอ๊ะไม่น่าได้ <laughs> เอ๊ะหรือว่า หรือว่าอืม ใครดีอ่ะ นึกไม่ออกจริงๆครับ นะพยายามนึกอยู่เนี่ยพยายามดูอยู่เนี่ย แต่นึกไม่ออกจริงๆว่าใครจะมาแทนลุงตู่ได้ เออจะมารับมือไอ้พวก ม็อบสามกีบจะมารับมือไอ้พวกรัฐมนตรีขี้นินทานี้ได้นะ นึกไม่ออกจริงๆนะครับบารมีใครยังไม่มีไม่ไม่นึกไม่ออกอ่ะ นะลุงตู่นี่บารมีเยอะสุดแล้วนะครับ เออเพื่อนๆนึกออกไหมฮะถ้านึกออกนี่ช่วยบอกแอดมินหน่อยได้ไหมครับใครที่จะมาแทนลุงตู่เนี่ยนะบารมีเยอะๆถึงๆเนี่ยนะ